ดูสิ
อืมดูสิท่าน
ดูท่าเดิน ดู กระซิบไม่เขาไม่ได้ยินหรอก
ใช่เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินหรอกใช่ไหมผู้หญิง
ใช่หล่อขนาดนี้มีอยู่คนเดียว
อืมดูดิสไลด์กับฝากระโปรงไปอย่างเท่ด้วย
โคตรเท่โอ้โห
ไปกลับด้วย
โอ้โห เท่จัด
เท่ไม่ไหวจริงๆนะคนนี้นะ
ไม่ว่าจะเห็นนานๆเห็นทีความเท่ก็ยังแบบไม่ลดลงเลย อุ๊ย
โอ้โห
โอ้โห
อือหือ เก็บไว้ด้วยเอามาให้ดูแล้วก็เก็บไว้
โอ้โห
เอามาให้ดูอีกหนึ่งที
โอ้ my god
แล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ท่านผบ
โอ้โห แค่
แปลกๆนะ
ช่างกาวใจเสียเหลือเกิน
เห็นแล้วใจเกเรหรือเปล่าน่ะ
เฮ้ย
อุ๊ยอื้อหือ
โอ้โห อ่ะ ก่อนเลยแล้วกันค่ะ
ยังไม่ห้ามผบอีกพี่หมื่น
ดูสิ
ให้เขาได้พบปะพูดคุยกัน
โคตร ดูสิ แหม ถึงข้างนอกจะวุ่นแต่ข้างในก็พยายามทำเต็มที่ โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยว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 ท่านี้แปลกๆอ่าจ่าจ้าจ้าจัดการหน่อยสิ
โอ้โห เออ ถึงขั้นแต่แบบต้องคุกเข่าเลยใช่ไหมคะ โอ้โห ไม่เจอตั้งนานคิดถึงจังเลย ไม่เจอตั้งนานลีลามากกว่าเดิม โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวหนูส่งอะไรให้นะคะแป๊บหนึ่งค่ะ จุ๊บจุ๊บ ขอกอดหน่อยนะคะ คิดถึงจังเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะมาบ่อยๆหนูว่างแล้ว
ซีรีส์แบบ
โอ้โห พี่ชายคะ รักนะคะ โอ้โห โอ้โหแล้วจะยามไม่ยามเธอคนละยำโอ้ ยาวไปค่ะยาวไปค่ะจังหวะนี้โอ้โหลีลาช่างเด็ดเหลือเกิน โอ้ยาวไปยาวไปโอ้โหตูดพี่เขาช่างแน่นตบด้วยบะหนึ่งสเต็ปบะให้บะเข้าให้ โอ้โห เอวดีเหมือนเดิมว่าแล้วสาวๆติดตึมเอวดี ยังยัง ยังอีกยัง โอ้โห ปกปกโอ้โห เทพเจ้าอีโมดด้วย โอ้โหตายแล้ว ไม่น่าเชื่อ โอ้โหใครเนี่ยฮะใครบังอาจ ถ่ายรูปเนี่ย
ผลหมื่น
พี่หมื่น
ลีลาเด็ดมาก โอ้โห โอ้โห ก่อนนะคะคิดถึงค่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะ โอ้โห ไม่ตาย โอ้ย หนุ่มขำไม่ไหวแล้วนะคะ ท้องแข็งแล้ว ไม่เจอตั้งนานเนี่ยโหลีลาเด็ดขึ้นกว่าเดิม
สุลต่านสุลต่าน
โอเค
สุลต่านมามอง
โอ้โห <laughs> ขำไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่เดี๋ยวไปกับพี่ประสิทธิ์
พี่คุณหมื่นฮะ
ไม่น่าเชื่อ
พี่คุณหมื่นฮะ
ผบ.คะขโมยปูนค่ะผบ.
รับคุณต้าครับ
ค่ะผบ.คะขโมยปูนค่ะ
ล่างพระรามแปดนะไม่ใช่พระรามแปดนะ
สิริไปไหนล่ะฮะ